던 오늘이 또 반복돼.
สวัสดีค่ะ เจอกับ Mayrinna อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมารีวิวมีตอนนี้ kpop EP ที่สองแล้วค่ะ จะบอกว่า EP ที่หนึ่งอ่ะมันมีน้อย แต่เราก็ดูแปลกๆดูมั่วซั่วรู้ว่ามา EP สองนี้คือมีเพิ่มขึ้น แล้วก็เปลี่ยนมุมด้วย อีกอย่างหนึ่งคือเอาที่มีตอนนี้ แล้วก็ไปเอาของ อี พี หนึ่งมา เพราะว่ามันซ้ำเดี๋ยวดูเบื่อ ก็เอาของใหม่ที่มาที่คุณจะไปเห็นเต็มร้อย จริงก่อนหน้ามีทำคลิปแกะอัลบั้มหรือแค่ที่ซื้อของ kpop ถ่ายลงไป วันนี้เอามาที่รวมแต่ไม่ได้เอาของ อี พี หนึ่งมารวมนะคะ คือคลิปก่อนหน้าที่แกะหรืออะไรเนี่ยตาบามารวมตอนนี้อีกเนาะค่ะ เริ่มจากตุ๊กตานี่เลยแต่แต่แน่นี่ซื้อเดือนมิถุนาที่แล้ววันเกิดเราด้วย นี่ซื้อให้ตัวเองวันเกิด ไม่คิดว่าจะได้ซื้อตัวนี้ เป็นเมนของใจโฮมนะคะ เป็นเมนใจโฮมมาเจ็ดปีแล้วค่ะก็เลย ก็คนเดิมนี่นะคะ แล้วก็ตุ๊กตาบาร์บี้ซื้อที่เอ่อไฟไฟกระสับ เออช่างเถอะเริ่มชื่อร้านนี่ค่ะ อันนี้ไม่มีของใจครบเสียดายมากเลย แต่ว่าไม่ครบไม่มีสี่ตัวค่ะไปอีกสามห้าหกเจ็ดคนนะเนาะนี่นี่ได้ของจอกก แล้วก็จีมี่ อันนี้จีมี่นี้แม่คุณซื้อให้ไปวันคริสต์มาสกับ อาร์ เอ็ม สองตัว แล้วก็ วี กับเจลกัวเราซื้อเองแต่คนละร้าน ไม่ใช่ว่าร้านเดียวกัน แต่ว่าคนละเมืองคนละร้านน่ะค่ะ เนาะแล้วก็แค่โทรศัพท์นี่มือบินจริงมีอีกอันนึงแต่ว่าอันนึงหายไปไหนไม่รู้หาไม่เจอ ขอ iPhone เจ็ด Plus ฝั่งเองซื้อเอง น่าจะซื้อจากเว็บไซต์ของจีน นี่ถูกมากดีอยู่นะ มีของใจครบอีพีของโมบินขออภัยนะคะโมบินมีสองอัน มีอันนี้แล้วก็เป็นตัวหนังสือเป็นสีม่วง แต่ว่าหายไปไหนไม่รู้ เพราะว่าจากห้องใหม่ก็เลยหายไป แล้วก็อีกอันนึงเป็นของ Astro รวมเป็นมีสามอันเกี่ยวกับ Astro ก็เห็นเอ๊ะอันเดียวเนี่ย แล้วก็ iPhone เจ็ดพันพังก็เลยไม่ได้ใช้อีกเลยแค่เก็บไว้ ไม่ได้เอาไปขายแน่นอน เพราะว่าห่วงเด อันนี้มันซื้อตอน ไปเมืองไทย สองพันห้า หรือ สองพันสิบหก จะไม่ได้ แล้วก็ซื้อปั๊บเริ่ม ประเด็นก็ว่าอยู่กับแม่ แม่หาเจนเอามาให้ ว้าย ไม่ใช่มีแผ่นเดียวนะมีหลายแผ่น บอกว่ากระดาษดีมากเลยไม่เอาไม่ได้เอามาติดเพราะมัน เก็บแบบนี้ดีละ ค่ะ แล้วก็อันนี้ซื้อวันในวันเกิด ดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ มีคลิปเปิดให้เห็นซื้อพร้อมกับตัวตาตัวนี้ แล้วก็อันนี้เป็นของวง วี ไอ มาพร้อมกับอัลบั้มนี้ค่ะ อ่า มีก็เริ่มติดตามวง วี ไอ วงใหม่ของปีที่แล้ว เพราะว่ารู้จักคิมโยฮานในก็ชอบเป็นเมนคิมโยฮาน ซื้อที่เมืองไทยที่สั่งมาจากเมืองไทย แล้วก็ฝากคุณยายเอามาให้ เสียดายตอนแรกสั่งของอาโทก่อน แต่ว่าเขาบอกว่ามาช้าเลยเปลี่ยนฝั่งของไอ้นี่ ไปมาอ้าวอาโทมาทันเสียดายตรงที่ยูเลอร์ไปคิดผิดแผนวันแผนผิดก็เลยได้อันนี้มาก่อน ไม่ ไม่ใช่ฟังไม่ใช่ฟัง ที่เห็นอันนี้เห็นของวง เอ็กซ์ วัน เออจริงด้วย มาเริ่มดู นี่ ลงมาซื้อ บี ซี เอ นี่ซื้อที่นิชินี่นะคะ แพง เฮ้ยเราซื้อ ซื้อที่ไหนอะอ๋อ เบด้าเบด้า แล้วก็ นี่วิชั่นมีสองอันของมูบินกับ ชาฮา อัสโท โซโล ก็ อัสโท อัสโทเยอะนะบอกให้ นี่วีไม่ใช่เอ่อ เอ็กซ์ วัน อะยกเลิกของอัสโทมาซื้อ เอ วัน คิดว่าอันนี้มาแล้วแล้วก็ถูก ประเด็นว่ามาทันที่ผิดมากเลยเสียดายอยู่ อาโทที่สั่งอ่ะมันล่าสุด แพงวันนะ ของเดมิสาที่แล้วนี่ นี่ซื้อพร้อมกับ ตัวตาเลยสามอันนี้คนละร้านนะ อันนี้เป็นงาน เอ่อครบรอบ แปดปีของ บี ที เอส จำไม่ผิด วันเกิดเราแหละวันนั้น นี่ ของออสโท ก็ออสโท อันนี้ซื้อในเว็บไซต์ อันนี้ก็ซื้อในนานนี่ก็เว็บไซต์แล้วก็อันนี้เว็บไซต์นะจ๊ะ นี่ซื้อที่ร้าน นี่ซื้อเว็บไซต์อันครั้งแรกที่เรา ซื้อ อันนี้ซื้อที่ร้าน ของเอเอ เอ ซี ที อ่ะเราไม่ค่อยได้ติดตามเท่าไหร่ไม่ได้มากแต่ว่ารู้จักแพงรู้จักบาร์โค้ดรู้จักเต็นท์เออคือ อะไร เชื่อนะที่เป็นลูกครึ่งฮ่องกง เขา ราคุ เดี๋ยวนะ แล้วก็อันนี้ ซูเปอร์เอ็ม บอกว่าเยอะมากงงมากเลยว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็เจหอเป็นโคมไฟนะจ๊ะแล้วประเด็นคือซื้อที่ในเว็บไซต์แล้วก็บาทมีปัญหาเลยไม่ได้ซื้อเยอะไม่ได้ซื้อบ่อยไปซื้อที่ร้านนาที่จะไปซื้อที่ร้านแต่ว่าร้านนั้นไม่ได้มีทุกอย่างเลยไม่ได้มีแบบว่าบ้านมาล่าสุดไม่มีนะแบบว่าเขาเอามาแบบ ตกรุ่นอะประมาณนั้นว่าที่นี่มันเป็นเนเธอร์แลนด์เป็นฝรั่งไม่เคยฟังเพลง kpop จากนาทีจะมีเพลง kpop ไม่รู้ว่าเดือนนี้จะได้ไปซื้อไหมเพราะว่าเดือนนี้อยากไปซื้ออีกเพราะว่าเดือนที่เราไม่ได้ไปซื้อมีเกือบไปซื้อชุดเดือน ซื้อหนึ่งอันสองอันนั่นแหละ มันเป็นความสุขของคนชอบ kpop เนาะ ก็มีรูปนี้มาจากอัลบั้มนั่นแหละนะ แล้วก็ติง อันนี้มุมใหม่นะคะก็มุมนี้แล้วก็มุมนี้ตรงนี้ก็เหมือนเดิมแต่มีภาพเคลื่อนภาพใหม่แล้วก็มุมนี้ หนึ่งสองสาม สี่ห้าห้ามุมเดี๋ยวขึ้นให้ดูว่ามันเป็นไงนะ อุ้ยคลิปยาวแล้วมีจะบอกว่ามันเป็นความสุขของของคนที่ติ่งเกาหลีไม่ใช่เรื่อง ไร้สาระเพราะว่ามันเป็นความสุข บอคนจบหมอแต่ว่าติ่งเกาหลีพวกคนทำมันดี ก็ติ่งเกาหลีเหมือนกันฟุลาเมียทำงานที่วิภาลัยพยาบาลแต่ว่าไม่ติ่งเกาหลีมานานก่อนที่มาทำงานนี้อยู่แล้วแล้วก็เมียเมียติ่งเกาหลีที่ไม่ทำเดือดร้อนให้คนอื่นเลย ตอนแรกแม่ก็ไม่ ไม่โอเคแม่ก็ acting มากแล้วแม่บอกว่าแพงนี่ปวดหัว พอมีแบพิงแม่ก็ติ่งแบบพิงมากแม่ก็ชอบแบบพิงแม่ก็รู้ว่าแฟนคลับของแบบพิงอะชื่ออะไรเรายังไม่รู้เลยเราไม่ได้ติ่งขนาดนั้น แล้วแม่ก็ชอบแต่งตัวของแบบพิงแล้วก็ชอบ ลิซ่าเอออะไรเงี้ย แม่ก็เริ่มเข้าใจของ kpop มากขึ้นแม่ก็รู้นั้นมารู้นี้มาบ้างแล้วก็แม่สั่งเค้กเป็นรูปมูนบินมาให้อ่ะสองครั้งอะปีที่แล้วกับปีนี้เป็นรูปมูนบิน แบบตกใจมากอึ้งมากเลยแม่ที่ว่าตอนนี้สนับสนุนเรื่อง kpop มากก็ขอบคุณแม่แม่ก็ได้เห็นเอทวีตเกี่ยวกับเรื่อง kpop ที่ว่า kpop อ่ะให้เนินบริจาคช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยแม่เห็นข้อดีตรงนี้ด้วย ก็เลยแบบเลยติ่งเกาหลีมาเรื่อยๆ ไปแล้วนะคะเดี๋ยวคลิปมันยาวกว่านี้อีกไปแล้วนะคะ หากมีพลาดอะไรมีก็ขอโทษตรงนี้นะคะขอบคุณ